สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับรถสามล้อไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นรถอีกรุ่นครับที่สามารถเอาไปใช้งานนะครับในระยะทางใกล้ๆนะครับอาจจะใช้ในหมู่บ้านใช้ในชุมชนนะครับตอกซอกซอยต่างๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สะดวกแน่นอนครับในการใช้งานนั่นก็คือรถ สามล้อไฟฟ้านะครับ Sagasonic รุ่น 301X6 ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับดังนั้นเรามาดูจุดเด่นๆเลยก็แล้วกันครับว่ามีจุดไหนบ้างครับเริ่มตั้งแต่ตัวระบบไฟครับมีไฟหน้าด้วยนะครับนี่เลยครับไฟหน้าแบบ LED นะครับไฟหน้าหรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ LED นะครับนี่เลยนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนะฮะไฟหน้า สว่างแน่นอนครับ LED แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวครับซ้ายขวามีให้นะครับนี่เลยและประกอบด้วยเสียงนะครับบางท่านเปิดไฟแล้วถ้าลืมปิดเราจะรู้เลยว่านี่มีเสียงนะครับโอเคนะครับ ไฟท้ายก็มีครับนี่ไฟด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับ โอเคนะครับ นี่คือส่วนของไฟนะครับตัวเรือนไมล์ครับตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับก็จะมีการแจ้งค่าของตัวไฟนะครับก็คือไฟแบตเตอรี่ตอนนี้คือเต็มมีทั้งหมด4ขีดก็คือขีดเขียวนี่คือ3ขีดครับแต่ถ้าลงมาเหลืออยู่ประมาณ2ขีดอย่าไม่ต้องถึงแดงฮะเราก็ชาร์จแล้วนะครับนะก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้ปกตินะครับซึ่งแหล่งไฟนะฮะมาจากแบตเตอรี่4ลูกด้วยกัน48โวลต์นะครับนี่เลยนะฮะประมาณนี้นะครับก็จะมีการแจ้งความเร็วนะครับซึ่งความเร็วอยู่ที่ 25 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานอยู่ไม่เร็วมากเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของตัว ปุ่มแฮนด์นะครับก็จะมีสวิตช์ครับนี่ในนี้ก็คือไฟหน้านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้แตร ฝั่งด้านนี้ครับจะเป็นเดินหน้าถอยหลังครับโอ้สุดยอดมากครับเดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้ครับสบายๆเลยนะครับแล้วก็มีระดับเกียร์เกียร์1นะครับเกียร์2เกียร์3ถ้าเราเร่งอยู่ในคงที่แบบนี้ถ้าเราปรับเป็นเกียร์2มันก็จะความเร็วก็จะขึ้นมาเปลี่ยนเป็นเกียร์3ก็จะขึ้นมาอีกครับก็คือโดยที่เราไม่ต้องเร่งเพิ่มนะเนี่ยประมาณนี้นะคือความแตกต่างเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะก็คล้ายๆกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับและตัวกุญแจครับเป็นกุญแจแบบธรรมดาก็ใช้ได้ครับนี่เลยฮะเปิดแบบธรรมดาก็ได้หรือนะครับเราจะใช้แบบรีโมทก็ได้ครับนี่เลยกด นี่นะครับถ้าเราจะปลดก็ ง่ายๆครับคือสะดวกสบายครับนี่เรียกรถก็ได้ นี่อย่างนี้ครับเปิด ก็กดที่ตัวสายฟ้านะครับ โอเคครับนี่คือในส่วนของตัวกุญแจกล่องเก็บของหรือว่าที่ใส่สัมภาระครับมีครับด้านหน้านี่คือตะกร้าหน้านี่เลยครับใส่ อุปกรณ์ได้นะครับหรือนะครับ ไม่อยากจะ โชว์ด้านหน้าก็มีกล่องเก็บของด้านหลังครับนี่นะฮะสามารถใส่ได้นะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะฮะสีดำนะครับ ใส่ได้นี่สัมภาระนะครับใส่ตรงนี้ได้เลยนะฮะกล่องต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะสะดวกสบายนะครับ นี่คือ Sagasonic 301X6 ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานนะครับในการที่ เอาไปใช้ในระยะไม่ไกลใกล้ๆนะครับใช้ในหมู่บ้านใช้ในชุมชนนะฮะลองขี่ให้ดูเลยนะครับ มาต่อใน อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับถ้าบางคนนะฮะเห็นว่าเป็นแบบมันโล่งๆแบบนี้อยากจะใส่อุปกรณ์เสริมได้ไหมได้ครับสามารถใส่อุปกรณ์ที่เป็นเสริมแบบหลังคาได้ครับซึ่งตัวรุ่นนี้มีการ จัดตั้งแล้วก็สามารถเสริมอุปกรณ์พวกนี้ได้แล้วมาดูที่ตัวของเบรกครับก็จะมีเบรกหน้าเบรกหลังนะครับแล้วก็อยู่ที่เท้าก็มีด้วยเช่นเดียวกันครับนี่มีการเหยียบเบรกหลังด้วยนะครับนี่เป็นเบรกก็คือเป็นแบบดัมเบรกนั่นเองนะฮะเป็นระบบดัมเบรกหน้าหลังเนี่ยเป็นดัมนะครับหน้าหลังเป็นดัมเลยนะฮะเบรกด้วยเท้าก็ได้หรือจะเบรกอยู่ที่มือก็ได้ทั้งสองข้างนะครับ ในส่วนของที่นั่งครับตัวเบาะนะครับตัวเบาะนี่คือสามารถปรับได้3จุดด้วยกันนะก็คือเบาะสำหรับ น้องๆลูกๆหลานๆนะครับนั่งไปด้วยกันได้ไหมได้ครับดึงขึ้นมาเลยครับนี่เลยนั่งตรงนี้มือจับตรงนี้ได้นะครับหรือนะครับจะมานั่งอยู่ข้างบนนี่ตรงนี้ก็ได้ครับแต่มันมีสไลด์คืนหลังไปอีก1จุดครับสามารถนั่งเพิ่มได้อีก1ที่นั่งนี่นะฮะปึ๊บนี่เลยปรับขึ้นมาปุ๊บ นี่เลยครับ ประมาณนี้ครับนี่เลยนะฮะก็ถือว่าจุดนั่งนี่คือ3จุดด้วยกันครับ1 2 3โอ้นะครับเป็น รถที่น่าลองเอาไปใช้งานดูนะครับสำหรับท่านใดที่ มีจุดที่เดินทางไม่ไกลนะครับแล้วก็การใช้งานก็สะดวกสบายโดยการใช้ระบบไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับโอเคนะครับในส่วนของ จุดอื่นๆนะครับ ในส่วนของการ ใช้ความเร็วก็อย่างที่แจ้งไปก็คือ25 กิโลเมตร ถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือ สีนะครับก็จะมีทั้งหมด3สีด้วยกันครับมีทั้งสีแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีผสมผสานหน่อยครับคือโทนน้ำเงินเป็นหลักนะครับแล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นโทนสีเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็ในจุดเด่นๆนะครับในอื่นๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับอย่างเช่นนะครับตัวแบตเตอรี่ก็คือ48 โวลต์ 25 แอมป์นะครับแล้วก็มอเตอร์ อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับกล่องควบคุมก็เป็นกล่อง อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยางนะครับเป็นยางไม่มียางในนะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับน้ำหนักครับรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่200 กิโลกรัมนั่นเองครับแล้วก็ขนาดของตัวรถครับอย่างเช่นครับความยาวความกว้างนะฮะนี่เลยฮะ 1,580 คูณ 70 แล้วก็คูณ 1,100 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นภาพรวมๆนะครับของตัว Sagasonic 3 ล้อไฟฟ้านะครับรุ่น 301 X6 นั่นเองครับหากท่านใดครับสนอกสนใจอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาลองนะมาได้ที่พรประเสริฐทุกสาขานะครับเรามีให้ทุกท่านได้สัมผัสอย่างแน่นอนครับยังไงก็เรียนเชิญได้ครับที่พรประเสริฐมอเตอร์สำหรับวันนี้ครับ ทางผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมครับแวะเวียนกันมาได้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ